เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทั้งหลายในอเมริกา วันพรุ่งนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอย่างที่เราได้รับทราบว่าจะมีปรากฏการณ์ สุริยุปราคาเกิดขึ้น โดยเฉพาะที่อเมริกานะวันนี้รายการธรรมะจากต่างแดนก็จะนำข้อมูลนี้มาฝาก ว่าที่อเมริกาเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะ สามารถมองเห็นได้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวจะนำข้อมูลมาฝากนะ สุริยุปราคาเต็มดวงที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมองเห็นได้ชัดที่สุดนะ ที่โซนอเมริกาเหนือเส้นทางสุริยุปราคานี้จะ ผ่านหลายรัฐในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นจากเท็กซัสนะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ผ่านอาร์คันซอ มิสซูรีโอ ไอโอวานะอิลลินอยส์มิชิแกน อินเดียนา โอไฮโอ เพนซิลเวเนีย นิวยอร์กนะ เวอร์มอนต์ เมน และ นิวบรันตัน นิวบรันสวิกอะไรสักอย่างนะ ทางตะวันออกเฉียงเหนือ สถานที่เหมาะสมแก่การดูสุริยุปราคาเต็มดวงที่สุดก็คือ เม็กซิโก อ่าวแคลิฟอร์เนีย บาฮาคาลิฟ แคลิฟอร์เนียซูนะ สหรัฐอเมริกา ที่เท็กซัสนะอาร์คันซอ มิสซูรีโอ ไอโอวา อิลลินอยส์มิชิแกน อินเดียนาไอ โอไฮโอ เพนซิลเวเนีย นิวยอร์ก เวอร์มอนต์ เป็นต้นนะ เป็นต้น เพราะว่ามันเยอะอยู่เหมือนกัน หมายเหตุเวลาที่สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นก็จะแตกต่างกันไปนะ ควรเตรียมอุปกรณ์ กันไว้ให้พร้อมนะ อย่าดูตาสดนะญาติโยม ถ้าดูตาสดนี่สายตาเสียนะ สำหรับแว่นที่จะต้องเตรียมเราสามารถที่จะนะไปขอได้ที่ บริษัท ของโทรศัพท์นะ ทีโมบายนะเขาให้เราไปขอได้ฟรี ก็สามารถที่จะเตรียมตัวไว้ได้ญาติโยมนะเตรียมที่ก่อนที่ ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะสามารถเตรียมไว้ได้ ก็ช่วยบอกบอกต่อๆกันไปด้วยเนาะ สำหรับระยะเวลาของสุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในแต่ละที่มีดังนี้นะที่ เม็กซิโกก่อนนะประเทศเม็กซิโกก่อน เกิดขึ้น เวลา บ่ายโมงยี่สิบเก้านาที สิ้นสุด บ่ายสองโมงนะเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเลยทีเดียว นะ โอเคเรามาที่สหรัฐของเราดีกว่าเนาะ ภาษาอังกฤษอ่านยากนะญาติโยมที่เม็กซิโกเนี่ยเราก็ผ่านไปก่อนเนาะ เอาที่สหรัฐอเมริกาของเราก่อน ที่สหรัฐอเมริกาที่เท็กซัสนะเริ่มเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบหกนาทีสิ้นสุดบ่ายสามโมงสามสิบเอ็ดนาทีระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาที ที่อาร์คันซอเริ่มเวลาบ่ายสองโมงนะสามสิบสี่นาทีสิ้นสุดเวลา บ่ายสามโมงสามสิบเก้านาทีเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน มิสซูรีเริ่มเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบสามนาทีสิ้นสุดเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบแปดนาทีเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน ไอโอวานะ เริ่มเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบเอ็ดนาทีสิ้นสุดเวลาบ่ายสามโมง ห้าสิบหกนาทีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน ทีนี้มาที่อิลลินอยอิลลินอยเริ่มเวลาบ่ายสามโมง สิ้นสุดเวลาสิบหก หรือว่าบ่ายสี่โมงเนาะบ่ายสี่โมงห้านาทีกินเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน ต่อมามิชิแกนเริ่มเวลาบ่ายสามโมง แปดนาทีสิ้นสุดเวลาบ่ายสี่โมงสิบสามนาทีใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน ต่อมาอินเดียนาเริ่มเวลา บ่ายสามโมงสิบหกนาทีสิ้นสุดเวลาบ่าย สี่โมงยี่สิบเอ็ดนาที ต่อมาโอไฮโอเริ่มเวลา บ่ายสามโมงยี่สิบสามนาทีสิ้นสุดเวลาสิบหก หรือว่าบ่ายสี่โมงยี่สิบแปดนาที ต่อมาเพนซิลเวเนีย นะซึ่งก็เป็นสถานที่ที่วัด ป่าธรรมรัตน์ตั้งอยู่นะครูบาอาจารย์ที่นี่ท่านก็คงจะ เตรียมตัวพร้อมแล้วล่ะนะเห็นมีแม่ชี มาแจกแว่นตาให้แล้วแม่ชีเมย์ก็ต้องขอบคุณแม่ชีเมย์นะจะแจกแว่นตาถวายพระ สำหรับเพนซิลเวเนียเริ่มเวลาบ่ายสามโมงสามสิบเอ็ดนาทีสิ้นสุดเวลา บ่ายสี่โมงสามสิบหกนาทีใช้เวลาห้าโมง ห้าชั่วโมงเหมือนกัน ทีนี้นิวยอร์กมาดูที่นิวยอร์กที่ตั้งของวัดโปรดเกตอเมริกา <laughs> เออเชียร์วัดตัวเองหน่อยนะ นะโซนนี้ก็จะได้รับชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในเวลา บ่ายสามโมงสามสิบเก้านาทีสิ้นสุดเวลา บ่ายสี่โมงสี่สิบสี่นาทีกินเวลาใช้เวลา หนึ่งชั่วเอ่อหนึ่งชั่วโมงห้านาทีนี่ก็เยอะเหมือนกันที่ นิวยอร์กนะต่อมาที่เวอร์มอนต์นะ เวอร์มอนต์เริ่มเวลาบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาทีสิ้นสุดเวลาบ่ายสี่โมงห้าสิบสองนาที ต่อมารัฐเมนที่เมนเริ่มเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบห้านาทีสิ้นสุดเวลา สิบเจ็ด หรือว่าห้าโมงเย็นนะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นรัฐที่ดังๆที่เราพอจะรู้จักกันเนาะ ที่ญาติโยมที่พอจะรู้จักกัน แล้วก็นำมากล่าวเป็นบางรัฐบางรัฐนี่ ก็อาจจะมีเหมือนกันนะแต่ว่าเราเอาว่าคำว่าเป็นต้นก่อนนะพอสังเขปสังเขป ทีนี้ระยะเวลาที่ระบุนะ สูงสุดต่ำสุดอะไรต่างๆเนี่ยของสุริยุปราคาเต็มดวงแต่ละที่ เนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนกันไปเนาะ เขาบอกว่าหมายเหตุนะระยะเวลาที่ระบุเป็นระยะเวลาสูงสุดของสุริยุปราคาเต็มดวงในแต่ละสถานที่ ระยะเวลาจริงของสุริยุปราคาอาจจะแตกต่างกันไป เล็กน้อยขึ้นอยู่กับสถานที่นะ ตำแหน่งแน่นอนบนเส้นทางของสุริยุปราคา แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดนะอันนี้เป็นข้อมูล จานด่วนที่ทาง เอ ไอ เขาให้มาเนาะ ทีนี้เราก็สามารถที่ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของเราได้นะว่าโซนไหนเป็นอะไร โซนไหนเป็นยังไงใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง และที่สำคัญอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์นะ ไปขอตาม ร้านทีโมบายเป็นแว่นตาทึบๆเขาจะให้เรามา หวังว่าถึงวันนี้นะก็คงจะมีท่าน ญาติโยมเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบแล้วแหละนะ สำหรับผู้ที่ไม่รู้ก็คงจะ ต้องเตรียมนะ โอเคนะญาติโยมรายการธรรมะจากต่างแดน วัดโปรตุเกสอเมริกาก็ขอนำข้อมูลเกี่ยวกับสุริยุปราคามาฝากญาติโยมเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าพรุ่งนี้ญาติโยมก็คงจะ อ๋อสำหรับญาติโยมที่จะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ก็ต้องรู้ข้อมูลนะว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้น เวลาเท่าไหร่ควรจะ เดินทางยังไงนะช่วงที่สุริยุปราคาเกิดเนี่ย ก็คิดว่าอเมริกาคงจะ มีมาตรการป้องกันไม่ให้เราเดินทางนะถ้าใครเดินทางในวันพรุ่งนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงอาจจะต้องหยุดกลางคันเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว ได้ทราบว่าอาจารย์เจ้าคุณพระวิเทศรัตนาภรณ์ท่านจะเดินทางไป ที่วัดไทยดีซีก็คงจะมีปัญหาเหมือนกันคงท่านคงจะต้องไป พักดูสุริยุปราคาที่สนามบิน <laughs> เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวก็ยังไงก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยกันแล้วกันเนาะสำหรับพระอาจารย์เจ้าคุณพระ วิเทศ พระ อาจารย์เจ้าคุณเลขา พระวิเทศรัตนาภรณ์นะท่านจะเดินทางในวันพรุ่งนี้โอเคนะญาติโยมข้อมูลแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้อาตมาภาพก็ดึกแล้วสำหรับการบันทึกรายการ